พบโลก
สวัสดีครับท่านฟังครับพบกันในรายการพบโลก กับผมชัยชนะอิงคะวัตในช่วงเช้านะครับ ท่านฟังครับก็มีหลายเรื่องที่ จะนำมาพูดคุยพร้อมทั้ง แนวทางการวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับเรื่อง สถานการณ์ต่างๆที่มัน เกิดขึ้นในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา เรื่องแรกคงจะไปดูใกล้ๆบ้านเราก่อนนะครับการประชุม เอเปก ที่ประชุมกันที่อินโดนีเซียที่เกาะบาหลีเนี่ยนะครับก็เพิ่งเสร็จไปสดๆร้อนๆแล้วก็ มีการประกาศที่เขาใช้คำว่าปฏิญญา ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ จะเป็นยังไงก็คงต้องดูกันไปนะครับเพราะว่าขณะนี้ เราก็เห็นว่านายกรัฐมนตรีของจีน ท่านก็เดินทางมาที่ประเทศเราก็มีเรื่องโครงการการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น รถไฟความเร็วสูง ซึ่งอาจจะเป็นปรากฏการณ์ที่ยังไม่ได้ก้าวลึกไปสู่เรื่องการข้อตกลงในรายละเอียดนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นในเชิงบวก เราลองไปดูในด้านต่างๆสักหนึ่งนะครับ ผมจะให้ เรื่องเกี่ยวกับการประชุม การประชุมเรื่องความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก หรือที่เรียกเอเปกเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 21 ก็ประชุมกันที่อินโดนีเซียนะครับที่เกาะบาหลีแล้วก็ สิ้นสุดไปแล้วนะครับการประชุมเนี่ย เป็นเวลา2วันด้วยกันก็คือวันที่ 7-8 ตุลาคม เราคงมาดูกันนะครับว่าจริงๆได้อะไรหรือไม่ได้อะไรอย่างไร ก็ปรากฏว่าในครั้งนี้เนี่ย ประธานาธิบดี ซูซิโอบัมบังยุโทโยโนเนี่ยซึ่งท่านก็เป็น ประธานาธิบดีของอินโดนีเซียก็ในฐานะเป็นประเทศเจ้าภาพ ก็มีการ กล่าวปิดคือพูดง่ายเจ้าภาพนะ การกล่าวปิดก็คือแสดงความขอบคุณ ในเรื่องต่างที่ปรากฏขึ้น มีการแถลงการร่วมนะครับจำนวนทั้งหมดเขาบอกประมาณ23หน้าด้วยกัน แล้วก็มีการ เห็นพ้องร่วมกันถึงว่าเศรษฐกิจโลกขณะนี้ยังไม่ฟื้นตัวอย่างเต็มที่ ความหมายตรงนี้คงเข้าใจกันดีนะครับเพราะว่าในยุโรปเอง ถึงแม้ว่าค่อยๆกระเตื้องขึ้นแต่ว่าสาระสำคัญในยุโรปก็ยังมีหลายประเด็นนะครับโดยเฉพาะ กรณีของกรีซเองก็ เริ่มมีการปรับตัวในหลายด้านแต่ว่าสภาวะทางการเมืองเองก็ยังไม่ดีเท่าไหร่อเมริกาก็เจอปัญหาเรื่องเศรษฐกิจที่ปิดหรือที่เรียกว่า government shutdown อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เรา พูดถึงในเรื่องความ ยังไม่ฟื้นตัวเนี่ยนะครับ ก็มีการอย่างน้อยที่ประชุมก็ได้พูดคุยกัน แต่ว่าครั้งนี้เป็นสิ่งที่ มีคนตั้งข้อสังเกตว่าประธานาธิบดีบารักโอบามา มาเข้าร่วมประชุมไม่ได้ทั้งๆที่หลายคนคาดหวัง อยากเห็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมประชุมครั้งนี้นะครับ ที่เห็นได้ชัดๆก็คือทางอินโดนีเซียไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศหรือว่า แม้แต่นักวิชาการของอินโดนีเซียเองก็ออกมาตั้งข้อสังเกตว่า ก็น่าผิดหวังที่บารักไม่ได้กลับมาครั้งนี้ มันอาจจะเป็นเพราะว่าจริงๆประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเองก็เคยศึกษาอยู่ในที่จาการ์ตาเนี่ยนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ถือว่าบทบาทของอเมริกันในภูมิภาคแถบนี้เนี่ย ก็ยังเป็นที่จับตาดูอยู่ แต่หลังจากที่สหรัฐ โดยประธานาธิบดีบารักไม่มาและให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศในจอห์นแครีมา ก็ปรากฏว่า จีนก็ได้พื้นที่ไปเยอะเหมือนกันนะครับพื้นที่ในความหมายนี้ก็คือ การแสดงบทบาทต่างๆบนเวทีโดยเฉพาะท่านสีจิ้นผิง การทำข้อตกลงอย่างกรณีที่เราก็ได้พบว่านายกรัฐมนตรี ของจีนได้เข้ามาในประเทศเราเนี่ยครับ ก็มีเรื่องหนึ่งเป็นข้อตกลงการค้าเสรีระหว่างสหรัฐกับอีก11ประเทศที่เราเรียกว่า TPP เนี่ย TPP ก็ มี11ประเทศด้วยกันแต่ว่าประเทศที่สำคัญเราก็นึกถึงออสเตรเลียญี่ปุ่น มาเลเซียเม็กซิโก แต่ไม่มีจีนกับประเทศอินโดนีเซียเข้าไปร่วมด้วยเลย ฉะนั้น ก็มีการพยายามผลักดัน ข้อตกลงการค้าเสรี ที่เป็นคู่แข่งกับ TPP นะครับ มี16ประเทศด้วยกันอันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งในการประชุม APEC นะฮะซึ่ง จีนเองก็มีบทบาทในการประชุมในครั้งนี้พอสมควรนะครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจก็เราก็เห็นได้ว่าจีนเอง มาในครั้งนี้ก็ยื่นมือมากับประเทศใน ภูมิภาคแถบเอเชียของเรานะครับไม่ว่าเป็นฟิลิปปินส์หรืออะไรก็ตามแต่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไป จีนบอกว่าเขาพร้อมที่จะเจรจาสันติภาพกับ ปัญหาเรื่องทะเลจีน ในภูมิภาคแถบทะเลจีนตอนใต้เนี่ยนะครับซึ่ง เราก็ถือว่า ก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งซึ่งจีนไม่ ถึงแม้ว่าอินโดนีเซียจะมีข้อกังขานะครับ นักวิชาการทางอินโดนีเซียก็ออกมาตั้งข้อสังเกตว่าที่จีนพูดมานั้นท้ายสุดก็ไม่มีอะไรใหม่ ในขณะที่บางคนก็มองเห็นว่าเป็นการยื่นมือเข้ามา ในภูมิภาคแถบ เอเชียของเรานะครับ จริงๆแล้ว การพบปะกัน ที่บาหลีก็ถือว่า มีสาระที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ กล่าวต่อที่ประชุมท่านระบุอย่างนี้นะครับบอกว่า ความเป็นหุ้นส่วนของแปซิฟิก ที่เป็นเรื่องของการพูดคุยกันมาอย่างลับๆและใช้มาตรการการค้าเสรีสูงสุด เหนือกว่าการลดภาษีศุลกากรนั้นเนี่ย ถูกมองว่าเป็นก้าวใหม่ของสหรัฐที่จะครอบงำเศรษฐกิจภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ถ้ามองอย่างนี้ก็แสดงว่าท่านสีจิ้นผิงซึ่งเป็น ผู้นำหลักของจีนเนี่ย ก็มองว่าจริงๆ เรื่องของก้าวใหม่ที่สหรัฐพูดในเรื่อง FTA เนี่ย มันก็ ไม่น่าจะมีอะไร ที่เป็นเรื่องของการสร้างสรรค์ถูกมองอย่างนี้นะครับ นี้ความขัดแย้งระหว่างหลายองค์กรที่เกิดขึ้นในการประชุมเอเปกก็ มีการเปิดโอกาสให้ ตัวอย่างนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะ ผู้นำของญี่ปุ่นก็ได้พบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง มีการพบกับประธานาธิบดี ปักกึนเฮของเกาหลีใต้ คือ สามประเทศเนี่ยก็มีความขัดแย้งกันใน ด้านเอเชียทางด้าน ญี่ปุ่นเกาหลีใต้และก็จีนเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีการเจรจาอะไรกันทั้งสิ้นแต่ว่าบรรยากาศของการประชุมเอเปกครั้งนี้ก็ออกมาในเชิงที่ค่อนข้างจะเป็นเชิงบวกนะครับ ปัญหาข้อพิพาทเนี่ยที่ผมเรียนท่านฟังไป ก็ปรากฏว่า ทางจีนก็พยายามบอกว่าเราเจรจากันได้นะฮะสันติภาพเกิดขึ้นได้แน่นอน จะเป็นยังไงเนี่ยก็เป็น ข้อสรุปจากประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับ โดยสรุปแล้วการประชุมเอเปกในครั้งนี้เนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าจีนมีบทบาทที่สำคัญ ในการประชุมซึ่ง อนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงเราก็ดูกันไปนะครับในขณะที่ สหรัฐอเมริกาบารักโอบามาไม่สามารถจะ เข้าร่วมประชุมได้เพราะว่า ปัญหาเรื่องของ การที่สภาคองเกรสไม่อนุมัติเงินเนี่ย เดี๋ยวสักพักผมก็จะมีประเด็นของสหรัฐมาฝากท่านฟังนะครับ หันไปดูเรื่องการเมืองของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ท่านฟังก็จะเห็นว่า มีการเปลี่ยนแปลงประธาน Federal Reserve หรือที่เรียกว่า Fed ที่คนไทยเราเข้าใจกันว่าเป็น ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาซึ่งก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ระบบธนาคารกลางของอเมริกาก็มี ศูนย์รวมอยู่ในหลายพื้นที่ทีเดียวแต่ว่า ใน ในการเป็นประธาน Federal Reserve ของนายเบน เบอร์นันกี้นี่ ก็สิ้นสุดลง จะไปสิ้นสุดลงในเดือนมกราคมนะครับแต่ว่า ตอนนี้ทางบารักโอบามาก็ได้คุณเจเน็ต เยเลน เข้ามาทำหน้าที่ซึ่งยังไม่ได้ทำหน้าที่ตอนนี้นะครับจะต้องผ่าน กลไกของวุฒิสภาเพื่อให้ ฉายเอ็กซเรย์หรือตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆอยู่นะครับ ก็มีเสียงสนับสนุนแล้วก็คัดค้านอยู่เหมือนกันแต่ว่า เดี๋ยวผมจะเรียนให้ท่านฟังได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย การเปลี่ยนประธาน Federal Reserve ซึ่ง เพิ่งได้เห็นคลิป การที่บารักโอบามามาแนะนำคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ย แล้วก็ คุณเจเน็ตเยเลนบอกว่าถ้า ทางวุฒิสภา ผ่านเรื่องต่างไปเนี่ยเธอเองก็พร้อมที่จะเข้ามาทำหน้าที่ ในการเป็นประธานของ ธนาคารกลางของอเมริกานะครับ ลองไปดูเรื่องประวัติของเธอสักนิดหนึ่งเพราะช่วงนี้เนี่ยผมอยากเรียนว่าการที่อเมริกันจะแต่งตั้งเจเน็ต เยเลนเนี่ย มันก็มีบทความซึ่งเพิ่นผมไม่ได้เห็น จากหนังสือพิมพ์ฉบับภาษาอังกฤษของบ้านเราแต่ว่า ยังไงก็ตามเป็นบทความที่อาจารย์ของมหาวิทยาลัย University of Michigan เนี่ยนะครับชื่อ Justin Wolfers ท่านออกมาเขียนเหมือนลักษณะของการรับรองให้เห็นว่า คุณเจเน็ต เยเลนนั้นเหมาะสมทุกอย่าง ลองไปดูนะครับผมจะเทียบเคียงบทความที่ว่านี่ บอกว่าคุณเจเน็ตเนี่ยเหมาะสมมาก ถ้าอาจารย์จัสตินได้ให้ข้อคิด เนื่องจากเหตุผลนะครับเธอเข้าใจปัญหาการ ว่างงาน และเข้าใจระบบเศรษฐกิจของอเมริกันดีนะครับ และนอกจากนั้นก็หันไปดูประวัติการทำงานของเธอ ก็ เคยเป็นประธานสภาเศรษฐกิจในสมัยบิลคลินตัน นะฮะประธานสภาเศรษฐกิจที่ถือว่าเป็น ผู้มีประสบการณ์ในเรื่องเศรษฐกิจของอเมริกันเนี่ยครับในช่วง เศรษฐกิจของเอเชียตกต่ำ ในช่วงคงจำได้นะครับที่เกิดพิษต้มยำกุ้งในปี 2040 เรื่อยมา เธอก็ ทำหน้าที่คือมีประสบการณ์กับเรื่อง สภาวะการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจมานะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นคุณเจเน็ตเนี่ยเขาบอกว่า2 ทศวรรษที่ผ่านมาเธอเองก็อยู่กับ Federal Reserve หรือว่าธนาคารกลางมาโดยตลอดแต่ว่าเบส ฐานอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะครับ แล้วก็ท่านจัสตินวอฟเฟอร์ซึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมิชิแกนท่านก็บอกว่า จริงๆ สามีของเธอเคยได้รับรางวัล โนเบลนะครับชื่อจอร์จแอคลอฟเนี่ย ก็พูดง่ายโดยสรุปแล้วก็ถือว่าเจเน็ตเหมาะสม ทางสภาคองเกรสทางวุฒิสภาจะว่าอย่างไรอันนี้ก็คงต้องดูกันไป นางเยเลนได้กล่าวกับ ประชาชนอเมริกันโดยผ่านจากการแนะนำของบารักโอบามาบอกว่าหากวุฒิสภารับรอง แล้วก็แต่งตั้งเธอแล้วเนี่ยเธอก็จะปฏิบัติหน้าที่ ที่ดีเสริมสร้างการจ้างงาน ขณะนี้อเมริกันมีปัญหาเรื่อง การ จ้างงานและเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ บางคนก็มองว่าเจเน็ตก็มีแนวนโยบายคล้ายๆคุณเบนเบเนกี้นะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือ ก็จะเห็นได้ว่า อันนี้ก็ยังเป็นประเด็น เข้าใจว่า มีการคาดเดากันว่าคุณ เจเน็ต เยเลนเนี่ยจะได้รับเสียงสนับสนุนจากวุฒิสภา โดยประมาณว่าอย่างน้อยก็60เสียง ถ้า60ก็ถือว่า ก็ผ่านนะครับเนื่องจากว่าวุฒิ ทั้งหมดก็มี100เสียงด้วยกัน60ก็ถือว่าผ่าน คาดว่าถ้าได้สัก60แต่ว่าแน่นอนนะครับรีพับลิกันจะคิดอย่างไรเพราะว่าขณะนี้เป็นทิศทางที่อเมริกันกำลังต้องการฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเฉพาะยิ่งบารักโอบามาเองก็เป็นผู้นำของพรรคเดโมแครต แล้วก็ขณะนี้ยังถูก ระงับการใช้จ่ายเงินการ กู้เงิน การที่จะให้อเมริกันเป็นหนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เชื่อมโยงกันดู เชื่อมโยงกันอยู่นะครับ ท่านฟังครับเราลองไปดูเรื่องของ ที่บ้านเรารู้จักกันดีเรื่อง government shutdown ว่าเป็นยังไง จริงๆประธานาธิบดีบารักโอบามาก็มีการเปิดทำเนียบขาว เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็มีการเจรจากับผู้นำ Republican โดยเฉพาะยิ่งผู้นำ ที่เป็น ผู้นำสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นเสียงข้างมาก ก็คือนายจอห์นเบเนอร์เนี่ย คุยกันยังไงนะครับเพราะว่าขณะนี้ government shutdown เนี่ย หรือที่เรียกว่าการที่สภา คือระบบอเมริกันเนี่ย การอนุมัติเงินก็ขึ้นอยู่สภาผู้แทนราษฎรทีนี้ พรรครีพับลิกันเนี่ยก็มีเสียงในสภาผู้แทนราษฎรมากกว่า พรรคเดโมแครตนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งแต่ว่าเหนือไปกว่านั้นเนี่ย พรรครีพับลิกันมีสายที่อาจจะเรียกสายเหี่ยวที่ไม่สนับสนุนแนวนโยบาย เรื่องของเศรษฐกิจของบารักหรือที่โอบามาแคร์ใน แผนประกันสุขภาพนะครับขออภัย ก็ ไม่ยอมรับแล้วก็ประมาณ เกือบ30 คนนะครับที่เป็นสายเหี่ยวของ Republican ซึ่งวันนี้เนี่ย ตัวจอห์นเบเนอร์เองก็ต้อง พยายามต้องเจรจากลุ่มนี้เพราะเบเนอร์เริ่มมีเสียงอ่อนลงหลังจากพบประธานาธิบดีบารักโอบามา ประธานาธิบดีโอบามาก็เหมือนกับมาฟ้องกับภาคประชาชน นะครับให้เห็นว่า government shutdown ครั้งนี้เนี่ย หรือการที่สภาคองเกรสไม่ อนุมัติเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเมือง ของกลุ่มที่ ถ้าจะพูดแบบไทยๆเราก็เรียกผู้ไม่หวังดีครับรัฐบาลนั่นก็คือกลุ่ม Tea Party อะไรพวกนี้แต่เขาก็ไม่ได้เอ่ยมาโดยตรง นะครับแต่ว่าเป็นที่เข้าใจกันได้ ฉะนั้นณจุดนี้เนี่ยจอห์นเบเนอร์เองก็เหมือนกับเป็น ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ จะทำยังไงนะครับข้อเสนอของเบเนอร์ก็มีขึ้นเพื่อผ่อนปลน ตลาดเรื่องการเงินเพราะขณะนี้ทางฝ่าย ที่เป็นธุรกิจใหญ่ของอเมริกันเริ่มมากดดันแล้วนะครับ ถ้าหาก รัฐบาลสหรัฐไม่ได้รับอำนาจในการขยายเพดานหนี้ การกู้ยืมเงินจำนวนถึง 16.7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมากมายนะครับ ภายในวันที่ 17 ตุลาคมเนี่ยกระทรวงการคลังก็จะไม่มีเงินสดจ่ายหนี้ และประเทศสหรัฐอเมริกาจะเข้าสู่สภาวะที่บารักโอบามาใช้ท่านใช้คำว่า economic shutdown ก็คือเศรษฐกิจของอเมริกาคงล่ม จะเป็นอย่างนั้นหรือไม่อย่างไรนะครับ ผมก็หันมาดูการเมืองของอเมริกันเพราะว่าแน่นอนนะครับในทางการเมืองอเมริกันวันนี้เนี่ย เราก็จะเห็นว่ามีการใช้เรื่องนี้เป็นเกมทางการเมือง ซึ่งบารัก ออกมาใช้คำพูดที่ค่อนข้างจะ ฟังดูแล้วก็แรงพอสมควรบอกว่าฝ่ายรีพับลิกัน ที่ปิดกั้นไม่ อนุมัติงบประมาณเนี่ยเป็นการจับ คนอเมริกันเป็นตัวประกัน ซึ่งเราก็เห็นว่าคนอเมริกัน ก็ ขณะนี้ก็ลำบากพอสมควร การจับจ่ายใช้สอยก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้แหละครับก่อนที่จะมีเทศกาลไม่ว่าจะเป็นฮาโลวีน ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลที่เขาเรียกว่า Thanksgiving ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับแล้วก็ลามไปถึงคริสต์มาสเลย ตอนนี้ก็มีแรงกดดัน ทางฝ่ายรีพับลิกันมาก ประเด็นแรกเนี่ยเห็นได้ว่ามีการทำสำรวจแล้วปรากฏว่าคนอเมริกัน 60% บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพรรครีพับลิกัน นอกจากนั้นก็มีแรงกดดันจากฝ่ายที่มีพลังมากๆในทางการเงินก็คือ กลุ่ม Wall Street Wall Street ก็เป็นธุรกิจใหญ่ซึ่ง ไม่ใช่เฉพาะอยู่ใน ถนน Wall Street ที่แมนฮัตตันนิวยอร์กนะครับ แต่ว่าแรงกดดันตรงนี้เนี่ย มันส่งผล ต่อฝ่ายริพับลิกันเองซึ่งผูกพันอยู่กับเศรษฐกิจ การค้าทั่วโลกทีเดียว ริพับลิกันจะประนีประนอมไหมนี่คือคำถาม ซึ่ง วันนี้เราก็จะเห็นท่าทีของทั้งสองฝ่ายเนี่ย แต่บารักเองก็พยายามยึดมั่นในประเด็นในเรื่องที่เขาพยายามวางเป็นมาตรฐานอยู่ก็คือว่า ในฐานะเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศเนี่ย บารักก็ถือว่าโอบามาแคร์นั้นเป็นหัวใจสำคัญ กฎหมายประกันสุขภาพก็สำคัญนะครับ จะยุติอย่างไรซึ่งผมคิดว่าการเจรจาครั้งแรก ไม่ตกลงกัน แต่คิดว่า ลองไปดูผลสำรวจแกลลัปโพลนะครับ คะแนนนิยมของ Republican ก็ตกต่ำ อยู่ที่28%ก็ถือว่าต่ำมากนะขณะที่โพลของสำนักข่าว AP ระบุว่า คะแนนนิยมของรัฐสภาทั้งชุดตกต่ำเหลือ5%แล้วคนอเมริกัน60%อย่างที่ผมเรียนให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยก็ถือว่า Republican นั่นแหละเป็นผู้ผิด ก็มีข่าว ที่เชื่อมโยงกับเรื่องนี้นะครับปรากฏว่าคนอเมริกันโดย Starbucks ซึ่งเป็น ร้านกาแฟของอเมริกันที่ขายไปทั่วโลกนะครับ ก็เริ่มทำให้ประชาชนมาแสดงมติว่า ประชาชนอเมริกันเห็นอย่างไรเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยก็มีเงื่อนไขที่มาบอกว่าขอให้ ทั้งรัฐบาลและฝ่ายโดยเฉพาะยิ่งฝ่ายสภาเนี่ยจะต้องอนุมัติงบประมาณตรงนี้ออกมาแล้วก็ อย่าให้ซิกเกินวันนั้นวันนี้นะครับ ผมคิดว่าอีกไม่นานเนี่ยเรื่องต่างเหล่านี้คงปรากฏออกมาให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับ Government shutdown ก็ถือเป็น เงื่อนไขหนึ่งในประวัติศาสตร์ของอเมริกันก็เกิดขึ้นมาหลายครั้งนะครับ10 กว่าครั้งแล้วแต่ว่า ครั้งนี้ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ มากๆเนี่ย จะเป็นอย่างไรเราคงต้องดูกันต่อไปนะครับ ท่านฟังครับเรื่องของรางวัลโนเบลปีนี้ก็เราก็เห็นภาพ หลายด้านนะครับเพราะว่า มีการให้รางวัลโนเบลโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อย่างกรณีของ นักเขียน อย่างคุณมอนโรก็ได้ มอนโรนี่เป็น ชาวแคนาดานะครับชื่ออลิสมอนโรเนี่ย เพลงก็เขียนนิยายเกี่ยวนิยายเรื่องสั้นนะฮะผู้มีความสามารถแล้วเขียนเรื่อง เรื่องนิยาย รักๆนะฮะ แล้วก็มีการเขียน เรื่อง A Master of ก็มีการพูดกันว่าเธอเองเป็น Master of Contemporary Short Story เธอพูดง่ายว่าสุดยอดในเรื่องเขียนเรื่องสั้นนั่นแหละ ก็มีการเปรียบเทียบเธอกับนักเขียนเรื่องสั้นของรัสเซีย ว่า จริงๆเธอซึ่งเป็นคนแคนาเดียนเนี่ย ความสามารถคล้ายๆกับในช่วงศตวรรษที่ 19 ชื่อเชคอฟเนี่ย ที่เขียนไชคอฟนะครับที่เขียนเรื่องสั้นแล้วก็ได้รับ ความนิยมมีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลย วันนี้อลิส มอนโรก็อายุ 82 แล้ว เธอได้รับรางวัลนะครับก็น่าภูมิใจเธอเขียนเรื่องมาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นนะครับและงานที่สำคัญของเธอในปี 2006 ชื่อ The View from Castle Rock นะครับในภาษาไทยเราก็อาจจะ มองมาจาก ปราสาทหินเนี่ยมุมมองจากปราสาทหิน ถ้าพูดอย่างนั้นนะครับตรงไปตรงมาแต่ว่าการแปลเป็นภาษาไทยก็อาจจะมองอะไรที่มันมีศิลปะมากกว่านั้น และอีกเรื่องก็คือ too much happiness คือสุขมากเหลือเกินอะไรทำนองนั้นนะมากเกิน ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นผู้ได้รับรางวัลทางด้าน วรรณกรรมนะครับแต่นี่เราลองไปดูรางวัลโนเบลที่ประกาศออกมาเมื่อ 2-3 วันนี้ คือองค์การเพื่อการห้ามใช้อาวุธเคมีที่ดูแลการทำลายอาวุธเคมีในซีเรีย คณะกรรมการโนเบลของนอร์เวย์ประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยว่าองค์กรเพื่อการห้ามใช้อาวุธเคมีหรือที่เรียกว่า OPCW เนี่ย กำกับดูแลทำลายอาวุธ เคมีในซีเรียเนี่ย ได้รางวัลไปท่านฟังคงจำได้ว่าองค์กรนี้ก็ตั้งขึ้นมาโดยคณะสหประชาชาตินะครับหลังจากที่มีข้อ พูดคุยตกลงกันว่าคงต้องไปตรวจสอบว่า บาซาอัลซัสมีอาวุธเคมี มากน้อยแค่ไหนอย่างไร แล้วก็ ท้ายสุดก็มีการตรวจสอบแล้วก็พบ แล้วก็อันนี้จะนำไปสู่เรื่องการที่จะมี การเจรจาระหว่างปูตินและประธานาธิบดีของอเมริกันก็คือบารักโอบามา ในอีกไม่นานเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่ารางวัลโนเบลได้ไปกับคณะกรรมการ ใน การ เข้าไปดู คณะนะครับคณะผู้ดูแลเรื่องการทำลายอาวุธนิวเคลียร์ เป็นการทาง รางวัลโนเบลก็บอกเป็นการสนับสนุนภารกิจ ที่อันตรายถึงหน่วยงาน ว่า ในการใช้อาวุธต่างๆเหล่านี้นะครับ ข้ออ้างของรางวัลโนเบลก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย ภารกิจที่สำคัญก็คือ ในสนธิสัญญาเรื่องต่างๆเนี่ยก็ไม่มีการปฏิบัติมาอย่างจริงจัง ฉะนั้นคณะกรรมการรางวัลโนเบลก็ออกมาประกาศบอกว่า คณะกรรมการที่เข้าไปตรวจสอบเรื่องของ การใช้อาวุธเคมีครั้งนี้น่าจะได้รับรางวัล อันนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปนะครับเพราะว่าท่านประธานโนเบลเนี่ย ท่านก็ออกมาพูดทำนองว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเกิดขึ้นในซีเรีย ซึ่งจริงๆก็อาจจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับอาจจะมีข้อ เกี่ยวข้องในด้านอื่นๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ปรากฏว่า เสียงวิพากษ์วิจารณ์อันนี้ก็ออกไปพอสมควรนะครับก็ไม่ทราบว่า ท้ายที่สุด คงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ผมเรียนท่านฟังก็เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองระหว่างประเทศที่สำคัญอันหนึ่งทีเดียว ก็เป็นโดยสรุปแล้วรางวัลโนเบลก็ให้กับองค์กรเพื่อการห้ามใช้อาวุธเคมี ที่ดูแลการทำลายอาวุธเคมีในซีเรีย นะครับคว้ารางวัลนี้ไป อีกเรื่อง ผู้ฟังก็จะเห็นว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ย สหรัฐอเมริกาจัดการกับการก่อการร้าย ซึ่งขณะนี้อเมริกันเองก็มีปัญหาในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับแต่กิจกรรม ในเรื่องการปฏิบัติการข้ามพรมแดน หลายท่านคงจำได้กรณีโอซามาบินลาเดนที่ ถูก จัดการที่ตะเข็บของปากีสถานนะครับ แล้วก็รัฐบาลปากีสถานก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะอเมริกัน กระทำกิจการซึ่งก้าวไป ล่วงล้ำอำนาจอธิปไตยของเขานะครับแต่ท้ายที่สุดก็เงียบไปด้วยเหตุผลใด นะเป็นเบื้องลึกของเขา ท่ามกลางปัญหาวิกฤตงบประมาณในอเมริกันเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีการกวาดล้างกลุ่มผู้ก่อการร้าย ในสองประเทศด้วยกันนะครับทั้งในลิเบียและก็โซมาเลีย ก็คือในสองประเทศนี้หลายท่านคงจำได้ที่มีการ อพยพเจ้าที่ทางการทูตเมื่อไม่นานมานี้ อเมริกันมีสำนักข่าวกรองของเขาที่ เขาก็เชื่อมั่นว่าทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ นั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกองทัพของสหรัฐก็ได้เปิดปฏิบัติการ ข้ามพรมแดน พร้อมกันในสองประเทศเลยนะครับ สองประเทศนี้อยู่ในทวีปแอฟริกา ก็เมื่อวันเสาร์ที่5ตุลาคมแล้วก็ที่ลิเบีย และมีคอมมานโดได้ยกกำลังเข้าล้อมและจับกลุ่ม แกนนำของอัลกออิดะ นะฮะซึ่งมีค่าหัว5ล้านอเมริกันดอลลาร์ ชื่อนายอาบูอานัส อาลีนี นะฮะ จับได้ ในกรุงทริโปลีในลิเบียนะครับ แล้วก็นำไปควบคุมนอกลิเบีย อัลลิบีผู้นี้เนี่ยเดิมเขาใช้ชื่อว่านาซีสอับดุลอาเมดอาร์รากี เชื่อกันว่านะครับโดยประมาณและอายุ 49 ปี แล้วก็ถูกฟ้องในศาลนิวยอร์กของสหรัฐมาแล้วในฐาน ในการวางระเบิดสถานทูตสหรัฐในเคนยาและก็แทนซาเนีย นานแล้วนะครับปรากฏการณ์นี้ก็เป็นข่าวไปทั่วโลก แล้วก็สังหารชีวิตผู้คนมากกว่า200 คนในปี 2541 ครับอันนี้ก็เป็นข่าวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านฟังครับมารายการพบโลกในช่วงเช้านี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมชัยชนะอิงคะวัตขอลาท่านฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พบโลก